แก้ปัญหา Messenger วิดีโอคอลเปิดกล้องไม่ได้ ขึ้นแบบนี้ ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ รับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับ Messenger ของเรานะคะ เปิดกล้องโทรวิดีโอคอลไม่ได้ เวลารับสายเราจะรับสายเพื่อนเวลาที่เพื่อนคอลมาหาเราเนี่ยก็รับไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเริ่มใหม่นะคะ พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ชม หาคำว่าแอป หาคำว่าแอป หรือแอปพลิเคชัน หรือการจัดการแอป ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นให้เรากดดูทั้งหมด ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ได้หน้าตาแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหา Messenger ของเราค่ะ Messenger นะคะ ถ้าเจอ Messenger แล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งที จากนั้นให้เรากดมาที่ สิทธิ์ค่ะ มาที่คำว่าสิทธิ์ จากนั้นเลื่อนขึ้น เราจะเห็นนะคะคำว่าไม่อนุญาต ไม่อนุญาต ซึ่งสิ่งที่แอปพลิเคชันนี้เราไม่ได้กดอนุญาตไว้ก็คือกล้องถ่ายรูป เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปที่กล้องถ่ายรูปค่ะ และกดอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เวลาที่เราคอลไปหาคนอื่น แล้วก็เวลาที่มีคนอื่นโทรวิดีโอคอลมาหาเรานะคะ ก็จะสามารถเปิดกล้องได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ